อืม อืม เอาไข่ใส่นี่ เอา
ไม่
ไม่ไม่ หล่นไปไหนแล้ว
อืม
เออ นี่ดูพี่นักคุณนี่ผู้เชี่ยวชาญ แกะไข่เซอร์ไพรส์ นี่น้องถาแกะอันนี้สิลูกนี่อ่ะ อืม แกะเปลือกใส่กล่อง โอ้รถไฟต้องมาประกอบด้วยอ่ะ แกะ
เย่ เขาเก็บหมดแล้ว
จ๋า แกะหมดแล้วเหรอ
พอย
แกะไวมากเลย เอาช็อกโกแลตใส่นี้
เออ
น้องเอาเปลือกทิ้งใส่กล่องซีทีลูก อืม ช็อกโกแลตใส่นี้ ใครเอาเปลือกใส่มาในนี้เนี่ย
โอเค
อืม แกะ ดูถุงไข่เซอร์ไพรส์ถุงขนาดนี้คิดดูแล้วกันแกะมากี่ร้อยลูกแล้วเนี่ย <laughs> ถุงเบ้อเร่อเทอเลย อืม ไม่ใช่ถุงเดียวนะจ๊ะ นี่ ไข่เซอร์ไพรส์ สี่ถุง ใหญ่ๆ ไม่รู้จัก แกะออกมา นี่ไงรถไฟ